เมนูไก่ อบน้ำผึ้งสมุนไพร นี่ก็กำลังเคี่ยว เครื่องปรุงนะครับ กลิ่นหอม เมื่อทำได้ที่แล้วก็ นำ น่องไก่นะจะเป็นน่องไก่หรืออกไก่ ส่วนไหนของไก่ก็ได้ครับ ก็เทลงไป แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน เพื่อจะให้เนื้อไก่ ร่อนนะครับไม่ติด กระดูกนะครับ ก็ ให้ไฟอ่อนๆนะครับ ตุ๋นไว้ก่อน ให้เครื่องสมุนไพรเข้าไปในเนื้อไก่ แล้วก็ให้มันสุกนิดหนึ่งค่อยไปใส่เครื่องปรุง เราสามารถใส่มะระ ใส่ ผักอย่างอื่นลงไปได้นะ นี่ก็จะใส่มะเขือเปราะนะ มะเขือเปราะใส่ลงไปเพื่อจะ ให้มัน มีผักมากขึ้น แต่ให้เนื้อไก่สุกก่อนนะครับ ให้เนื้อไก่ใส่เครื่องปรุงเสร็จก่อน ค่อยใส่มะเขือทีหลัง ครับนี่ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับลงไป ใส่ซอสหอยนางรมใส่น้ำผึ้งนะก็เกลือ นะครับปรุงรสตามต้องการ ให้อร่อยรสชาติอร่อยแล้วก็ ตุ๋นไว้อย่างนี้สักใช้ฝาปิดไว้นะครับก็ลองเปิดฝาดูว่า เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ ให้ เนื้อสมุนไพร เครื่องปรุงเข้าไปในน่องไก่ นี่กำลังกลิ่นหอมสมุนไพรนะครับมี ใบมะกรูดมีหอมแดงมีข่าตะไคร้ขิงนะครับ ใส่ลงไป กลิ่นหอมฉุนนะครับฉุย ทานกับข้าวสวยร้อนๆตอนเช้า อร่อย ถ้าใครต้องการเผ็ดก็อาจจะใส่พริกแกงลงไปนิดหนึ่ง เมื่อดูว่า ไก่นะครับ สุกได้ที่แล้ว ก็เอามะเขือเปราะที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ คนให้ ลงไม่ต้องคนนะก็ แตะๆลงไปนะลงไปให้ตามช่อง เพื่อจะให้ มะเขือสุกดีนะครับ หม้อนี้ก็ใช้มาก็ 20 กว่าปีนะครับหม้อนี้คุณภาพดี ไม่เป็นอันตราย ถ้าใครสนใจ เรื่องสุขภาพควรจะใช้หม้อ หม้อยังคุณภาพดี นี่หม้อเขาเรียกหม้อลีน่าแวร์นะครับจะใช้จากสแตนเลสอย่างดีคุณภาพสูง ไม่ร่อนนะครับ คนได้ที่แล้วก็ ปิดฝาไว้เพื่อจะให้ มะเขือสุกดี แล้วก็รอให้ มะเขือสุกนะครับ ก็ เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย